เดี๋ยวสัมภาษณ์พี่เขากันว่าพี่เขารู้จักเครื่องฟอกอากาศในรถยนต์ไหมนะครับ พี่ขออนุญาตนะพี่
ครับว่าไปเลย
ครับ พี่รู้จักเครื่องฟอกอากาศในรถยนต์ไหม
ไม่รู้จักอะครับ
ไม่รู้จักเหรอ
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยตัวแบบเนี้ย
อ๋อเพิ่งเคยเห็น
เพิ่งก็เห็นใช่ไหม
ครับ
พี่ใช้รถยนต์ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
มีฝุ่นเข้าไปในรถไหมฝุ่นเยอะไหมในฝุ่นในรถ
ก็เยอะครับเยอะเพราะว่าชอบ
เยอะใช่ไหมครับ
เปิดกระจกวิ่ง
เขาเปิดกระจกวิ่ง
ใช่
แล้วฝุ่นไม่เข้ารถเหรอ
ไม่เหลือครับ
ไม่เหลือแล้วดูดบุหรี่ไหมครับ
ไม่ดูครับ
ไม่ดูดใช่ไหมพี่รู้ไหมว่าเจ้าเครื่องเนี้ยมันช่วยกรองฝุ่นในรถได้
กองได้
ใช่ แล้วพี่อยากลองไหมพี่คิดว่าถ้ามีโอกาสอยากลองไหม
อยากลองครับ
อยากลองใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวจัดให้พี่เขาสักเครื่องดีไหม เดี๋ยววันไหนพี่ขับรถมาเดี๋ยวผมเอามาให้ลองให้ดูเดี๋ยวดีไหม
ดีครับดี
แล้ววันนี้พี่มาทำอะไรครับ
ออกมาขายส้มตำให้ร้านโทรศัพท์
อร่อยไหมพี่
อร่อยครับ
อร่อยนะอร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่างเน้นชูรส
ยกเว้นส้มตำเน้นชูรส
ใส่ตั้งแต่ต้นทุนเฮ้ย ตั้งแต่ต้นทางครับ
ใส่ตั้งแต่ต้นทางทานแล้วผมร่วงไหมพี่
ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะผมไม่เป็นคนกิน ใส่คนอื่นเขากิน
แต่ที่ผมสั่งสองสามอย่างนี้ผมอร่อยเลยไหมพี่
อร่อยครับเน้นชูรส เน้นชูรส
ใครอยู่แม่กลองอยากจะสั่งส้มตำโทรเบอร์เลยครับ ครับ ครับ
096-989-6624 ครับ
โอเค ใครอยากกินส้มตำนะ อร่อยอร่อยนะ โทรหาพี่เขาได้เลยนะครับ ฝากร้านด้วยนะครับ ส่วนใครสนใจเครื่องฟอกอากาศรถยนต์ก็จัดนะครับ conocothailand บ๊ายบาย